สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุคนวันนี้แนนจะพาพี่น้องมาต้มบักหอยจุบเนาะจ้ะพี่น้องแนนต้มน้ำเดือดแนนจะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงจ้ะแล้วก็ใส่ตะไคร้จ้ะ ใส่ตะไคร้ลงไป แนนจะเอาหอยลงไปลวกเลยจ้ะ ต้มไปจนฝามันเปิดนะจ๊ะพี่น้องก็เป็นอันว่าสุกจ้ะ เอาตำหมักถั่วกันจ้ะพี่น้องแน่นใส่พริกไปสี่เม็ดกับผงชูรสจ้ะพี่น้อง ใส่ถั่วลงไปจ้ะพี่น้อง อันนี้ถั่ว อัน อันยังก็ถั่ว แบบนี้นะพี่น้อง <laughs> ถั่วแปบ ถั่วแปบฝรั่งแบบถั่วฝรั่งนั่นนะมาตำจ้ะ ปรุงรสกันจ้ะพี่น้องหลังจากอัน ตำละเอียดแล้วนะจ้ะแน่นใส่น้ำปลาร้าไป สองช้อนจ้ะ มะเขือเทศจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศหน่วยใหญ่แน่นใส่ไปเบิดเลยจ้ะ มะนาว สองซีกพี่น้อง ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงจ้ะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง อ๋อแน่นมีกระปูพี่น้องกระปูทะเลแน่นอันใส่น้ำปลาดองน้ำปลาไว้ จ้ะแน่นจะเอาใส่ไปก็ <laughs> ใส่จากสามตัวพี่น้อง ตำเลยจ้ะ ตำหมักทั่วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุคนทั้งฝั่งเมืองไทยและก็ฝั่งต่างประเทศเนาะจ้า Hello everyone มื้อนี้แน่นได้ตำถั่วจ้าตำถั่วกับอันต้มหมักหอยจ้าพี่น้องแล้วก็ผักนิดนึงจ้าพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาทจ้ามาเด้อจ้าไม่กินข้าวแลงกับแน่นเด้อจ้าพี่น้องเด้อ หิวข้าวแห้งๆจ้าพี่น้องบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อมื้อนี้เมื่อยยากยุ่งจักหยังจ้าสารพัดพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ ตำหมักถั่ว อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง หอยทะเล นั่นเออหอยจุ๊บพี่น้องหอยขม ที่แน่ไปหาเลยจ้ะพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่ แซ่บคัก พักยกก่อนพี่น้อง พักยกกินข้าวกันจ้ะบ่ได้กินข้าว แกะมักหอยท่านละแล้วจ้ะพี่น้อง กับปูทะเลดองน้ำปลาจ้ะ อันนี้ มันตัวน้อยๆมาแน่นเอามาดองจ้ะ ตัวใหญ่กลางขนาดกลางหน่อยนึงแน่นกับปนจ้ะปนเมื่อวานนี่แหละ หวานหวานจ้ะพี่น้อง เนี่ยหน่วยมัน นี่จ้ะหน่วยมากใหญ่จ้ะ โอ้ยหิวข้าวจนตาลายพี่น้อง ทุ่ม ทุ่มกว่าเลยจ้ะ ยากกินมาเนี่ย น้ำตำหมกถั่วนัวนัว หอยหวานค่ะพี่น้อง ไส้ก็ออกดีค่ะจ้ะ แน่นแช่น้ำอันทะเลไว้สองคืนเนาะจ้ะ เพอร์เฟกต์มากเลยจ้ะไส้บ่มีเลย ป้าหนวดนี้อ้วนแท้ มามาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินน้ำแน่น แน่นมากินแบบนี้หน่อยพี่น้องโอ้บ้านเฮานะจ้ะ อีกระปูดองน้ำปลาก็แซ่บแซ่บเนาะ แน่นเมื่อยน้ำหน่อยจ้ะพี่น้องแน่นตื่นสายมื้อนี้ แน่นตื่นสาย แน่นตื่นสิบโมงกว่าตื่นมาแบบคันเนื้อคันโตนะจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราว่าให้นอนพัก ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อก็เที่ยง พยายามลุกจากที่นอนเนาะ ไข้แน่เลยจ้ะเดี๋ยวนี้ <laughs> ได้กินของอาหารอีสานมากพี่น้องบัดนี้ <laughs> ฝืนโต ตื่นมารีดผ้า ทำความสะอาดบ้านเตรียมตัวไปเฮ็ดงานจ้ะมื้ออื่น ก็มาล้าง ล้างหมักหอย ต้มหมักหอย แกะเอาเนื้อมันไว้นำจ้ะ จิ้มหน่วยใดก็บ่ผิดหวังหน่วยน้อยๆก็อ้วนอ้วนพี่น้องอืม ข้อยอยากให้มันต่อยหมักก้นมันได้เด้ข้อยสิเฮ็ดอันอ่อมหอยจูบพุ่นพี่น้อง มันแข็งโพดจ้ะ มันบ่ได้ต่อยบ่ได้ อืม กำเก่าเฮีย ผู้ซอยเพิ่นอัน ผู้ซอยแกะบักฮอนเออบักหอย ขอพักพี่น้อง <laughs> ขอพักไปเบิ่งอันรายการทีวีเบิ่งข่าวแหน่จักหน่อย เดี๋ยวมาซอยใหม่เพิ่นว่า ตาลายนางว่ะ <laughs> แซ่บตำถั่วก็แซ่บ ดีแต่รู้จักได้รู้จักพี่เพิ่น เพิ่นก็เลยพาไปหาหันหานี่หาเห็ดหาหอยพี่น้องเอ้ยได้กินญ้อนเอื้อยเขาเจ้า ลำพังเจ้าของก็มีแต่ซื้อกินน่ะ <laughs> หาบ่เป็น เอาบ่แม่นหา บ่แม่นหาบ่เป็นบ่รู้แหล่งมันจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้แน่นลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าไว้พ้อกับแนนคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.